ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับที่ที่สภาพพื้นที่มีความพร้อมที่จะลุยหรือว่าผจญภัย เราก็จะมาอยู่กับ Hornet 225 จากแบรนด์ L&P ครับผม ดีไซน์ของตัวรถจะอยู่ประมาณ 90 เซนติเมตร ฐานล้อก็อยู่ประมาณ 40-50 เซน สามารถลุยน้ำไปทางขรุขระหรือว่าไปทางเรียบเนี่ยสะดวกสบายมากเลย ในส่วนของหน้าปัดจอรถ ATV ตัว Hornet 225 เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นหน้าปัดของ LED นะครับ สว่างชัดเจน มีบอกเกียร์ บอกความเร็ว บอกระยะทาง แล้วก็จะแจ้งเตือนในเรื่องของน้ำมัน ส่วนรอบตัวรถเนี่ยครับ ระบบสั่นสะเทือนจะเป็น monoshock ด้านหน้าซ้ายขวา 2 ข้าง แล้วก็ด้านหลังอีกหนึ่งที่นะครับ ส่วนในช่วงล่างก็จะเป็นระบบลูกหมากนะครับ เหมือนกับรถยนต์เลย สามารถอัดจระบีได้ทำให้การใช้งานยาวนานนะครับไฟด้านหน้าจะเป็น LED Spotlight 2 ข้างเลย แล้วก็จะมีไฟหรี่ทั้ง 2 ด้านนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ในส่วนของระบบความปลอดภัยอีกอันนึงก็จะเป็นสัญญาณการขโมยที่มาพร้อมกับตัวรถเลย คันนี้นะครับเป็นเครื่อง 225 cc การระบายความร้อนเนี่ยจะมีพัดลมระบายความร้อนให้ด้วยนะฮะ การขับเคลื่อนจะขับเคลื่อนด้วยโซ่ขนาด 520 จะเป็นโซ่ที่ใหญ่ทนต่อแรงกระชากไม่ว่าจะขึ้นเขาลงเขาจะทนกว่าโซ่ 428 หรือว่าโซ่ของรถมอเตอร์ไซค์ทั่วไป ช่วงหลังเนี่ยจะขับเคลื่อนด้วยโซ่ แต่ว่าด้านหน้าเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็น automatic นะครับ 225 cc ในส่วนของล้อ Hornet หรือว่าเจ้าตัวต่อตัวนี้นะครับก็จะเป็นล้อแม็ก 4 ล้อมาให้เลยนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นล้อที่มากับกระทะนะครับ ตัวนี้ของ L&P เนี่ยเขาให้มาเป็นล้อแม็กเลยนะครับสำหรับกุญแจรถนะครับของเจ้าตัวต่อตัวนี้หรือว่า Hornet 225 เนี่ยครับก็จะเป็นตัวหัวหมวกกันน้ำเข้า จะสามารถใช้งานได้ทนทาน เพราะว่าเป็นตัวป้องกันน้ำฝนได้ดีเลยทีเดียว ในส่วนของคันเร่งนะครับก็จะเป็นแบบกด safety เหมือนเจ็ตสกีทั่วไปจะไม่เป็นแบบบิดคันเร่งเหมือนมอเตอร์ไซค์นะครับส่วนด้านซ้ายมือก็จะเป็นสวิตช์แฮนด์รักษาความปลอดภัยสำหรับคนขับก็คือระบบ off run นะครับเวลาเรากดเนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยครับจะดับฉุกเฉินเลย ระบบเบรกหรือห้ามล้อเนี่ยครับก็จะเป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลังเลยทีเดียว รถคันนี้เนี่ยสามารถลุยน้ำลึกถึง 50 เซนติเมตรเลยนะครับสำหรับการบรรทุกสัมภาระของเจ้า Hornet 225 นะครับหรือว่าเจ้าตัวต่อตัวนี้เนี่ยสามารถบรรทุกได้ด้านหน้าและด้านหลังนะครับด้านหน้าได้ถึง 10 กิโลและหลังอีก 10 กิโลดีไซน์ของคันนี้เนี่ยมีกาดแฮนด์ป้องกันสำหรับกิ่งไม้หรือว่าหนามเกี่ยวตอนท่านเข้าไปในป่าส่วนด้านหลังก็จะมีพนักพิงมาให้ด้วยจะเหมือนกับตัว ATV พวก 300 cc อะไรขึ้นไปสำหรับภาคเหนือจังหวัดเชียงรายพะเยาแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับสามารถพบกับเจ้า Hornet 225 นะครับที่เด่นห้ามอเตอร์ทุกสาขาตอนนี้เราก็จะมีอยู่ 9 สาขาในจังหวัดเชียงรายและพะเยานะครับสามารถจัดส่งให้ได้ในพื้นที่ใกล้เคียงและถึงหน้าบ้านท่านเลยสำหรับวันนี้นะครับผมและเจ้า Hornet 225 ของแบรนด์ L&P นะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม